กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ คลิปนี้รวยคูณทองจะมาแจ้งข่าว การปลุกเสกเหรียญเจ้าสัวพันล้านหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมินะครับ ปลุกเสกวันที่ สิบสอง ตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และคลิปนี้จะมาแบ่งปันสำหรับพี่ๆที่จองไม่ทัน กับ เหรียญสายวัดบ้านไร่เป็นพระใหม่นะครับ ออกปี ห้าออกปีหกห้า หกหก และก็ ปีหกสี่ ไปกันเลยครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกที่จะมาแบ่งปันในวันนี้เหรียญแจกวันเกิดปีหกห้า หลวงพ่อทองสุทธสีโลออก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทองแดงมันปูสวยๆแบบนี้ต่อโคตรอุ ครับเปิดแบ่งปันที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท นี่ครับเหรียญเมตตาบารมี วาระครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีหลวงพ่อทองสุทธสีโล สามสิบเอ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเปิดแบ่งปันที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท รายการนี้คือรวมส่งให้แล้วนะครับ เหรียญต่อไปครับเป็นเหรียญปาฏิหาริย์สอง พิมพ์เสมา โค้ดสองหลัก แบบนี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทงานกะไหลเงินนะครับงานกะไหลเงิน หลวงพ่อทองสุทธสีโลการันตีโดยป๋องสุพรรณเหรียญรุ่นนี้มีอยู่ สองแบบ นะครับแบบ ครึ่งองค์กับแบบเต็มองค์เหรียญ รูปไข่กับเหรียญเสมาแบบนี้นะครับเปิด มีอยู่สามเหรียญ เหรียญนี้เป็นทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟเปิดแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบ บาท ก็กะไหลกะไหลเงินแบบนี้เหรียญเสมาแบบนี้สามร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมจัดส่ง นะครับแล้วก็เหรียญมหาชนวน มหาชนวนก็สามร้อยห้าสิบ บาทนั่งเต็มองค์สวยๆแบบนี้การันตีโดยป๋องสุพรรณกล่องก็ดูสวยงาม สมราคาแบบนี้นะครับปาฏิหาริย์สองครบ หกรอบหลวงพ่อทองสุทธสีโลปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอายุครบหกสิบสองปี นี่ครับ มีอยู่สามเหรียญนะครับใครสนใจก็ทักไลน์ รวยคูณทอง ศูนย์ หก สาม แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ มานะครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญนั่งพานชนะมารวัดบ้านไร่ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ออกวัดบ้านไร่เลยทีเดียว นะครับวาระกฐินหกห้าวัดบ้านไร่ นี่ครับเนื้อทองแดงผิวไฟผิวไฟแป๊ดๆแบบนี้เลยครับ เปิดแบ่งปันที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับใครที่ชอบงานเสมาแบบนี้เสมานั่งพาน ตามรอย บุรพาจารย์หรือตามรอยหลวงพ่อคูณนะครับเสมานั่งพานหลวงพ่อคูณนี่ราคาหลักหมื่นแล้วนะครับ นี่ใครที่เก็บผ้าใหม่สายวัดบ้านไร่หลวงพ่อทองสุทธสีโล สามร้อยเก้าสิบบาทรวมจัดส่งมีสองเนื้อนะครับ มีเนื้อทองบ้านเชียงกับทองแดงลมดำ ราคาเท่ากันครับสามเก้าศูนย์ รวมจัดส่ง ครับไปต่อกันยาวๆเลยครับกับเหรียญเจริญพรล่างเต็มองค์หลวงพ่อทองสุทธสีโลนี่เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับเนื้อมหาชนวน แจกในพิธี เปิดแบ่งปันที่สองร้อยเจ็ดสิบบาท สองร้อยเจ็ดสิบบาทนี้รวมจัดส่งให้แล้วนะครับ นี่ครับลักษณะของกล่อง เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อทองสุทธสีโล มีอยู่สองเหรียญนะครับสำหรับเหรียญมหาชนวนชวนหลงไหลแจกในพิธี ปลุกเสกวาระที่สองวันที่หก สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นนี้ผมมา มีมาแบ่งปันอยู่ สี่เนื้อด้วยกันนะครับสี่เนื้อมีเนื้อมหาชนวน และก็เนื้อนวะอยู่ซีนเดิมแบบนี้นวะซีนเดิมแบบนี้ แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับซีนเดิมไปลุ้นห่วงเงินลุ้นหน้ากากทองคำ นะครับอยู่ในซีนเดิม อยู่ในซีนเดิมแปดร้อยเก้าสิบบาท และก็มีทองแดงมันปู นี่ครับทองแดงมันปูอยู่ในซีนเดิม สามร้อยสามสิบบาท รวมจัดส่ง นะครับทองแดงรวมดำก็สามร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งตัวอย่างเหรียญก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเต็มเต็มองค์เจาะหูห่วงและก็ใส่ห่วง ทองแดงลมดำไปลุ้นลงยาเขียวลงยาแดงและก็ลงยาน้ำเงินและก็ลุ้นหน้ากาก ครับ ทองแดงมันปูลุ้นหน้ากากทองคำลุ้นหน้ากากเงินลุ้นลงยา ครับสามร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนวะแปดร้อยห้าสิบ ไปต่อกันเลยครับ กับเหรียญสร้างบารมีหกหกหลวงพ่อทองสุทธศิโลขอบป้องอ้อยหรือขอบสตางค์ ครับแกะพิมพ์จาก สร้างบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณ สร้างบารมีหกหกเนื้อทองแดงลมดำมันปูและก็ผิวไฟ เปิดแบ่งปันที่สองร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งนะครับ สำหรับเนื้อนวะ สำหรับเนื้อนวะเปิดแบ่งปันที่แปดร้อยบาทรวมจัดส่ง ครับใครยังมีไม่มีเก็บก็หาเก็บได้ครับสาย หลวงพ่อทองหรือสายวัดบ้านไร่ สายวัดบ้านไร่ นี่ครับมีเยอะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์รวยคุณทองศูนย์ หก สาม แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่มานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครสนใจก็ทักไลน์รวยคุณทองศูนย์ หก สาม แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ ครับร่วมศึกษาก่อนสะสมและก็เก็บพระใหม่ไปด้วยกันครับ รู้ว่าปลุกเสกวันไหน รู้ว่าสร้างจำนวนเท่าไหร่ เล่นหาสบายใจครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ